เป็นอะไร จะกินนะสิใช่ไหม มันยังไม่ได้เวลากินข้าวเลย หิวแล้วเหรอ หิวยัง อ่ะหิวแล้วขอมือหน่อย ถ้าหิวแล้วขอมือหน่อยเลยเดี๋ยวให้กินข้าวอ่ะเร็ว
ครับเนรมิตนาฬิกาเล็กน้อยนะครับท่านผู้ชมครับเอามาอวดให้ดูกันยามเช้า
ขอมือให้แม่หน่อยอ่ะมา
โดยมีการประกวด
นะขอมือหน่อยเร็วอ่ะ
ชาติชิงถ้วย
อ่ะกินหนมไหมล่ะอ่ะ
เจ้าโสมสวลี
กินหนมไหมล่ะขอมืออ้าว
สามารถและรางวัล
หนมมาเนี่ยหนมอ่ะ แม่ขอมือก่อนเร็วกินป่ะให้กินให้มือแม่เร็วมา
ร่มที่ใหญ่ที่สุดและมีมาตรฐานเป็นที่ยอมรับมากที่สุดในเอเชีย
หนูจะกินหนมไหมคะน้องแก้วถ้ากินอย่าทำหน้าเออ ขอมือหน่อย
งามวงวาน
เร็ว ขอมือหน่อยเร็วอ่ะหนมให้กินอ่ะ
แห่งพันไม้เริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้นะฮะ
ไปจนถึง 24 พฤศจิกายนเลยค่ะที่ MCC Hall ชั้น
หนมมันนั้นไม่สนใจอันนี้ก็ได้อ่ะมาขอมือก่อนเร็ว เดี๋ยวให้หนมเอาให้จริงๆไม่ได้หลอก
ในงานเนี่ยเขาเนรมิตบรรยากาศในห้อง MCC Hall งามวงวานให้เป็นสวงสวรรค์แห่งป่าหิมพานต์ที่วิจิตรตระการตา
มีเหล่ากินรีวนภาคเหนือมีบัวผานานาพันธุ์
โดยเฉพาะกลุ่มบัว
นะเดี๋ยวแม่ให้ต้อง
ใช่ค่ะบัวหลากสีหลากสาย
โอ้โห งกเกินไปแล้วที่ไม่หยิบมานี่ไม่ให้นะอีกข้างหนึ่ง
บัวจงกล
เอาอีกข้างเอาข้างนี้
บัว
อ่ะเร็ว
อุบลบัว
เอาข้างนั้นไม่เอาข้างนี้เอาข้าง
เซส
เอาเร็ว
เป็นต้น
มา
ที่บัว
เดี๋ยวให้กินนะ
ใช่
ไม่อ่ะ ไม่เอาข้างนี้ เอาข้างนี้เอาข้างเนี้ยเออ
หิมพานต์ด้วย
ค่ะ
แท็กทีมเอา
เอามาให้ดูนะครับเป็นไม้
แท็กกันกินมาละ
เริ่มด้วยนี่เลย
ลิ้นมังกรกล้วยหอม
กินมา
นี่หน้าตาแบบนี้นะคะมีถิ่นกำเนิดจากแอฟริกาค่ะ
ยังหาไม่เจอเลยนะฮะ
อ่ะ กินให้แอะ
นี่นั่นแหละฮะถูกต้อง ถัดมานะครับ
เอา tag team Give me five
ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นราชา
Give me five อืดโอ้ยเก่งจังเลยอีอ้วนเอ้ย
นี่แก้วกาญ